คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดาวเคียงเดือน ซึ่งเมื่อมาถึงกองเจ๊ก็พบว่าทุกคนกำลังสนอกสนใจอยู่กับการ
บาย ผมว่ามือเจ็บเนี่ย
แอะ ดูทีวี
ชอบท่าเมื่อกี้ว่ะ
เขาเต้นท่าเซ็กซี่ให้มันกลายเป็นแบบ
เฮ้ยมันเต้นแค่โยกๆนะเธอเหรอ ก็เดี๋ยว เติร์ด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 
พร้อมโยกย้ายไปด้วยอย่างเพลิดเพลิน แอะโทษนะคะ อันนี้มันคือช่วงพักทำกิจกรรมสันทนาการหรือยังไงคะเนี่ย คุณผู้ชมคะหลังจากที่เพลิดเพลินกับเรื่องราวในจอทีวีจนสาแก่ใจแล้ว ก็ถึงเวลาที่พระนางจะได้เริ่มต้นทำงานอย่างจริงจัง
พี่เคนได้ปลูกฝีด้วยเหรอ
ปลูกดิเอ้าไม่ปลูกเหรอ
ไม่มี เฮ้ยแต่ว่ารุ่นฉันไม่มีกันแล้ว
ไม่มันมี
ก็สมัยใหม่กันแล้วไม่มีแล้วไม่มี
มี
มันแล้วแต่บางที่ เพื่อนฉันนี่ไม่มีเลย
สิงห์บุรีมีทุกคน
แอะแอะจริงจังมากอืมไม่ได้มีการต่อบงต่อบทอะไรเลยคุยกันอยู่แต่เรื่องปลูกฝีนั่นแหละ แอะทำไมคะมันเป็นเรื่องราวน่าสนใจประเด็น hot issue ที่ทุกคนจะต้องรู้ขนาดนั้นเลยเหรอคะนะอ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 ัง คุณผู้ชมคะหลังจากที่แลกเปลี่ยนความรู้ แอะ เรื่องการปลูกฝี จนเรียกได้ว่า ไปเป็นหมอกันเลยดีกว่า การถ่ายทำก็เริ่มต้นได้สักที
แปรงฟันค่ะพี่ <laughs> แปรงฟัน
อ๋อนี่ฟันใหญ่นี่น่าจะได้ดิ
ฟันคุณคุณฟันคุณใหญ่นะมันน่าจะแปรงได้นะคะคุณ
<laughs> อ๋อนี่แปรงแบบของน้ำตาลเหรอ อ๋อนี่ฟันยาวขนาดใช้
แหมฟันคุณไม่ยาวเลยนะคะ
น้ำตาลเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ <laughs> อ่ะ
ก็จะรู้ใครอยากเล่นกว่ากัน
ผมเล็กกว่าอยู่แล้ว
ตรงไหนวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงไหนโอ้โหเอาเอาจริงน้ำตาลน่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแปรงนะ
อ๋อเหรอ
น้ำตาลเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นแปรงใหญ่
ฟันตาเล็กกว่า
ไม่จริงอ่ะ
นี่ฟันหรือกำแพงเมืองจีน
โอ้โหว่าตัวเองเหรอเนี่ย
โอ้มาเป็นแพ็คเลย
โอ้โห พูดไม่ดูตัวเองเลย
ว่าตายตายเออยังยังเริ่มไม่ได้ค่ะเพราะทั้งคู่ยังมี hot issue ระดับชาติต้องถกเถียงกันนั่นคือเรื่องที่ว่าฟันใครใหญ่กว่าใคร แอะเคนคะ น้ำตาลคะ เจ๊สรุปให้เลยกันละกัน ใหญ่พอกันทั้งคู่อะค่ะ
แปรงสีฟันแบบใหม่ ของน้ำตาล
รา ไหนอีฟันเล็ก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่